สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะ ก็คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกันยายน 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก็ก้าวมาสู่เป็นดวงครึ่งปีหลังแล้วเนาะก็ คลิปนี้อาจารย์บอกเสมอนะคะ แล้วก็ขอเรียกเกริ่นก่อนที่จะเริ่มในการทำนายว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างมากๆนะคะ general reading นะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆ อาจารย์อยากให้คุณดูคลิปนี้เป็นแนวทางหรือเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดี ดวงจะดีไม่ดีนะคะ อยู่ที่ตัวคุณที่ดูอาจารย์เป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อาจารย์ถือว่า ดูเป็นแนวทางเพื่อให้เกิดสติ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกลับไปสำหรับตัวคุณ แล้วก็รวมถึงมารับพลังงานด้านบวกหรือพลังงานด้านดีไปนะคะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone มีทั้งแบบเห็นหน้าอาจารย์แล้วก็ไม่เห็นหน้าอาจารย์ อันที่ไม่เห็นหน้าจะเป็น Pick a Card Pick a Stone ที่จะมี Lucky Charm Stone ต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์มีพี่หินนะคะก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็ KF is Extra จะเห็นหน้าอาจารย์ แต่ก็จะเป็น Pick a Card หรือ Pick a Deck นะคะ ก็จะเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นคุณสามารถไปไล่ดูเพลินๆกันได้เลย ถ้าเกิดเบื่อเกิดเหงาใดๆนะคะแต่ตอนนี้อาจารย์คิดว่าเราต้องเริ่มไปรับฟังรับชมดวงรายเดือนของเดือนนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ ราศีเมษนะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ Sustenance Courage The Devil, Six of Pentacles, Queen of Swords, the Death, Two of Cups, Five of Swords, the Hangman, Seven of Cups, Temperance, Knight of Cups, Eight of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The World โอเค พลังงานที่อาจารย์เห็นโดยภาพรวมนะคะ คืออะไร อันดับแรกนะคะ พลังงานขึ้นคำว่าความมั่นคง และมีอะไรต้องทำมากมายเยอะพอสมควร เรียกว่าช่วงนี้จับปลาหลายมือหรือทำงานมือเป็นระวิง หรือช่วงนี้นะคะ บางท่านอาจจะค่อนข้างมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ แต่ก็เป็นคำเตือนด้วยละกันนะคะ ว่าอย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนะคะ หรือว่าบางทีบางคนเขาเรียกว่ารถไฟชนกันนะคะ รักซ้อนซ่อนเงื่อนต้องระมัดระวังนิดหนึ่งด้วยละกันนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจารย์มองว่า 1 ความมั่นคงมันเกิดขึ้น บางท่านอาจจะแปลว่ามีความกล้าบ้าบิ่นมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ ที่อาจจะทำตามความฝัน ทำตามสิ่งที่เราต้องการโดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แต่มีความกล้ามากยิ่งขึ้น หรือว่าบางท่านอาจจะเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็เอามาปรับ adapt ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือ พลังงานมันขึ้นคำว่าถ้าช่วงนี้ใครทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับพวกอสังหาหุ้น ทำงานที่อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ทำงานตอนกลางคืน อย่างเช่นทำงานเป็นกะอย่างเช่นงานโรงแรมหรือว่าขายของออนไลน์ตอนกลางคืนนะคะช่วงนี้จะค่อนข้างรุ่งเป็นพิเศษนะคะหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศหรือว่าบริษัทข้ามชาติต่างๆนะคะจะค่อนข้างดีหรือว่าทำงานที่ต้องโคกับหลายๆฝ่ายในหนึ่งอาชีพคุณอาจจะทำหลากหลายอย่างหรือมีอาชีพหลักอาชีพรองหรือกำลังที่จะหาอาชีพเพิ่มก็เป็นได้ช่วงนี้ค่อนข้างดีมากหรือใครคิดจะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปคนละจังหวัดที่คุณอาศัยอยู่ก็คืออยู่ประเทศไทยแต่อาจจะเดินทางไปคนละจังหวัดไปท่องเที่ยวไปทำงานนะคะหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศหรือไปเรียนไปทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะช่วงนี้จะค่อนข้าง ดีมากๆเป็นเวลาอันสมควรที่เราจะได้ก้าวหน้าหรือว่าเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าการเรียนหรือว่าในชีวิตของคุณนั่นเองอาจารย์ก็เลยบอกว่าแสวงหาความมั่นคงหรือในใจลึกๆคุณต้องการความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแต่คุณเองค่อนข้างมีความสามารถนะคะในด้านต่างๆฉะนั้นพยายามหยิบยกความสามารถพิเศษที่คุณมีเอามาปรับ adapt อะไรต่างๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนภายในจิตใจลึกๆแต่อาจารย์มองว่าเป็นการเครียดในทางที่ดีเพราะว่าคุณอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าอยากที่จะเป็นคนเก่งมากยิ่งขึ้นจากที่เก่งอยู่แล้วอาจจะเก่งมากขึ้นกว่าเดิมเป็นได้หมดเลยนะคะแต่มันอาจจะมีต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอยู่เหมือนกันหรือว่าจะต้องอ่านซ้ำจะต้องทำซ้ำๆเพื่อที่จะเกิดประสบการณ์ต่างๆหรือว่าความเก่งที่มันเพิ่มไปแต่ละเลเวล ในแต่ละวันประมาณนี้แล้วกันนะคะแต่โดยภาพรวมคือดีนะคะบางท่านอาจจะไปมีการออกจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่ใช่สำหรับเราแล้วหรือตอนนี้อยากจะอัปเดตเวอร์ชันของตัวเองแล้วนะคะอยากเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอนาคตสดใสมากยิ่งขึ้นหรือว่าทำอะไรแปลกใหม่ในชีวิตมากยิ่งขึ้นเหมือนกำลังแสวงหาอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่พลังงานก็ขึ้นอีกหนึ่งอย่างว่าอย่าไว้ใจทุกคนแล้วก็อย่าเชื่ออะไรคำคนอย่างง่ายๆนะคะคืออย่าหูเบาแล้วก็ใช้เหตุผลหลักความเป็นจริงและสติในการไตร่ตรองทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะเวลาเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเพราะว่าพลังงานมันยังขึ้นบางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า เหมือนระแวงอะค่ะหรือว่าช่วงนี้อาจจะบางท่านอาจจะเพิ่งโดนหักหลังโดนอะไรต่างๆมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อาจารย์มองว่าคนเราไม่ว่าจะเกิดเรื่องดีหรือไม่ดีนะคะล้วนแต่คือประสบการณ์ดีก็คือเก็บเอาไว้ไม่ต้องไปหลงระเริงกับมันแต่ถ้าไม่ดีก็คือเอามาเป็นบทเรียนบททดสอบแล้วก็เอามาปรับตัวเราเองในชีวิตเท่านั้นเองนะคะอาจารย์เลยบอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรามันมีค่าเสมอฉะนั้นสติสำคัญที่สุดแล้วก็ มอง สิ่งต่างๆให้เป็นแง่ที่เป็นพลังงานด้านบวกไม่ได้มองโลกสวยนะมองบนความเป็นจริงว่าไม่มีอะไร perfect เป๊ะ 100% ตามดั่งใจต้องการของทุกๆคนนะ โอเค แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะได้มรดกตกทอดหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องอสังหาที่ดินบ้านรถอะไรพวกนี้ค่อนข้างเด่นมากบางท่านอาจจะออกรถก็ได้นะเป็นได้หมดเลยนะคะแต่ช่วงนี้คุณมีพลังอำนาจค่อนข้างเยอะเพราะพลังงานมันสื่อถึงอำนาจบารมีนะคะคนให้เกียรติเราไม่ใช่เกลียดนะคะเกียรติยศนะคะหรือว่า ดูน่าเกรงขามหรือว่าช่วงนี้คุณออกคำสั่งคนหรือว่า คนค่อนข้างเชื่อถือคุณหรือว่าคุณโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งหรือว่าสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองค่อนข้างได้ดีมากๆเลยถือว่าเป็นพลังงานที่มีความหนักแน่นในใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นมันอาจจะมีความเครียดเล็กน้อยแต่ มันจะมีอะไรแอบแฝงซึ่งความหนักแน่นหรือว่าความท้าทายกล้าที่จะเดินก้าวต่อไปในข้างหน้านะคะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยฉะนั้นคีปตรงนี้เอาไว้แต่อย่าทำผิดศีลธรรมนะคะไม่ว่าเรื่องใดก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะคะมันจะทำให้เด้งเข้าหาตัวเราเองไวมากกว่าเดิมอีกนะคะฉะนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะเรามาดูการสำหรับการงานแบบเจาะลึก มีเรื่องที่ต้องฝ่าฟันนิดนึงหรือบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านการฝ่าฟันมาแต่มันจะประสบความสำเร็จแล้วมันจะดีมากยิ่งขึ้นแต่ภายในจิตใจเรารู้สึกว่ากลัววิตกกังวลแต่จริงๆโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆมันมีเข้ามาและคุณสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าต่อไปได้อย่างสง่างามและสวยงามมากๆแต่บางทีมันอาจจะมีความเบื่อมีความเนี่ยมันเรื่องอารมณ์ของคุณมันอยู่ในใจของคุณน่ะค่อนข้างเยอะกลัวความผิดหวังหรือว่าผิดหวังไปแล้วกลัวมันซ้ำรอยหรือว่า มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นในใจลึกๆก็ได้ฉะนั้นเลยบอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่ากดดันตัวเองแล้วก็อย่าไปคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าดึงพลังงานด้านลบเข้ามาเพราะว่านี่มันสื่อถึงภายในจิตใจลึกๆของเราว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่าไปตั้งคำถามคือตั้งคำถามได้แป๊บนึงแหละแต่ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ก้าวต่อไปให้ได้แล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาโอกาสที่มันจะยื่นเข้ามาในมือของคุณมีเยอะแยะมากมายคุณยังมีช้อยส์ที่หลากหลายแบบนะคะที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองได้ แล้วก็มีการก้าวกระโดดในชีวิตบางท่านอาจจะแปลว่ามีความเบื่อนะคะอยากไปทำอย่างอื่นหาประสบการณ์ใหม่ๆสามารถที่จะอัปเดตเวอร์ชันของตัวเราเองได้นะคะบางท่านอาจจะแปลว่าทำงานที่เดิมแต่อาจจะเปลี่ยนย้ายแผนกหรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ท้าทายเข้ามาแต่ถ้าคุณคิดจะลาออกไปทำงานที่ใหม่ทำได้นะคะถ้าที่ใหม่รับคุณแล้วอย่ารีบแบบลาออกกระทันหันโดยที่ใหม่ยังไม่ได้รับคุณหรือยังไม่ได้สมัครงานที่ใหม่นะคะแต่ในกรณีบางท่านอาจจะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวต่างๆนะคะช่วงนี้ก็โอเคนะถ้าคุณจับหลักธุรกิจหรือทำการตลาดดีๆค่อนข้างไปได้ไกลแต่มันควรที่จะมีอะไรแปลกใหม่นะคะแปลกแหวกแนวเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่ซ้ำผู้อื่นไม่ซ้ำคนอื่นประมาณนี้นะคะแต่คุณเองจะมีคนเคียงข้างคอยสนับสนุนหรือให้กำลังใจเราอยู่เบื้องหลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะฉะนั้นอย่าท้อถอยอาจารย์จะเป็นอีกหนึ่งคนอยู่เบื้องหลังขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างสวยสดงดงามนะคะฉะนั้นความสำเร็จบางท่านอาจจะใช้เวลานิดนึงไม่ใช่ว่าปุบปับวันพรุ่งนี้จะประสบความสำเร็จภายในวันเดียวข้ามคืนมันอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่อาจารย์บอกเลยว่าของคุณมันจะเป็นคำว่าช้าแต่มีความมั่นคงมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ต่างๆอาจจะมีเรื่องต้องบุกต้องลุยมีเรื่องต้องจัดการเยอะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นพวก multitasking คือทำอะไรหลากหลายอย่างในช่วงนี้ฉะนั้นงานยุ่งดีกว่าไม่มีงานทำต้องพูดแบบนี้อันนี้พูดตรงๆนะคะฉะนั้นท่องไว้ว่าโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำนะคะถ้าในกรณีบางท่านกำลังมองหางานอยู่ถ้าเราไม่เลือกเยอะจนเกินไปเลือกพอประมาณพอที่รู้สึกว่าเราสามารถทำได้ให้รับงานนั้นไปก่อนในช่วงนี้นะคะช่วงนี้เลยบอกว่าถ้าอะไรที่มันเหมือนแบบหยิบจับง่ายๆโดยที่ไม่ผิดศีลธรรมอะไรทำไปก่อนนะคะในกรณีบางคนอาจจะกำลังหางานอยู่เพราะว่าโอกาสใหม่ๆในเรื่องการทำงานมีโอกาสที่จะเข้ามาหาตัวคุณหรือช่วงนี้อาจจะมี choice มากมายนะคะที่เราสามารถเลือกสรรทำได้บางท่านทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าทำงานเป็นคนที่แบบเหมือนทำงานไม่อยู่ติดกับที่ช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะคุณสามารถเลือกได้หรือว่าสามารถที่จะไม่แบบเหมือนมาทำอะไรมันไม่เบื่อค่ะคือถ้าบางคนทำงานที่แบบไม่เบื่ออยู่แล้วอ่ะต้อง active ตลอดเวลามีเรื่องท้าทายตลอดเวลาคุณก็ทำงานที่เดิมต่อไปเพราะว่ามันเหมาะสำหรับตัวคุณแล้วแหละดีมากๆอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะ แต่บางท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องการงานเข้ามาด้วยนะจริงๆมันเป็นเรื่องราวที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ขอขยายความอีกนิดนึงไพ่ขึ้นคำว่าถ่ายทอดวิชาอาจารย์มองเลยว่าบางท่านอาจจะมีการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมในสายงานที่คุณทำแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนแล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะแปลว่าต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องการงานของคุณเพิ่มมากขึ้นบางท่านอาจจะเพิ่งเริ่มงานที่ใหม่แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องแบบ เรียกว่าหาอะไรที่มัน หาอะไรที่มันเรียกว่าแปลกแหวกแนวเข้ามาหาความรู้ใหม่ๆนะคะหรือว่าหาประสบการณ์ใหม่ๆแต่อาจารย์มองว่าจะมีคนถ่ายทอดวิชาให้กับตัวคุณถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรามาดูเรื่องของการเรียนการเรียนต้องขยันพลังงานขึ้นใบแรกขยันอย่าขี้เกียจพลังงานขึ้นคำว่ามี choice เลือกหรือว่าอาจจะแปลว่าขี้เบื่อนะคะแต่สุดท้ายถ้าเราขยันหมั่นเพียร การเรียนของคุณค่อนข้างประสบความสำเร็จดีมากๆเลยดีมากๆบางท่านอาจจะมีการชั่งใจว่าเอ๊ะฉันจะเรียนที่นี่ดีไหมหรือว่าจะเปลี่ยนย้ายคณะหรือไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าต่างประเทศย้ายกลับมาเมืองไทยมันจะเป็นการเลือกสรรมันมีเหมือนคล้ายๆว่าลังเลใจอยู่บ้างนะคะแต่พลังงานไพ่ขึ้นคำว่าคู่บุญอาจารย์เลยบอกว่าถ้าที่เรียนที่ไหนที่มันเหมาะสมกับเรามันก็จะเป็นของเรานะคะแต่มันก็จะเกิดจากความพยายามด้วยไม่ใช่ว่าเชื่อดวงอย่างเดียวนะคะเอาหลักความเป็นจริงด้วยอย่างงมงายจนเกินไปแปลกนะไพ่ขึ้นดีมากไพ่ขึ้นฐานบุญอาจารย์ก็เลยบอกว่าการเรียนของคุณค่อนข้างดีในช่วงนี้และจะดีมากยิ่งขึ้นฉะนั้นขยันอดทนหมั่นเพียรอย่าขี้เกียจดีเลิศประเสริฐศรีมากจ้ะ สำหรับ การเงินThe Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะแล้วก็ Five of Wands ขึ้นมา ถ้าในกรณีบางท่านมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมรดกตกทอดเรามาระวังเรื่องการแข่งแย่งมันจะมีการเหมือนแบ่งส่วนไม่ลงตัวอะไรบางอย่างนะคะจริงๆพลังงานขึ้นแต่ต้นที่อาจารย์พูดคำว่ามรดกตกทอดมันมีอาจจะแปลว่ามีการสืบทอดตระกูลอะไรบางอย่างแต่ถ้ามันมีการแบ่งแยกหลากหลายฝ่ายหลากหลายตระกูลหลากหลายคนเรามาระวังเรื่องการแบ่งส่วนให้มันชัดเจนนะคะต่างๆนะแต่เรื่องการเงินอ่ะจริงๆโดยภาพรวมมันขึ้นดีมากแล้วไพ่ขึ้นใบสุดท้าย Ace of Pentacles และไพ่ขึ้น The Sun ด้วยส่วนมากแล้วการเงินค่อนข้างดีมันอาจจะแปลว่าดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าจากที่ขัดสนอาจจะแปลว่ามีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าจ่ายซื้อง่ายขายคล่อง ใช้มือค่อนข้างคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมถือว่าเป็นเรื่องดีๆบางท่านอาจจะได้รับผลประโยชน์ก้อนโตจากความสามารถของเราแล้วก็หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นไพ่ขึ้นคำว่าอโหสิกรรมอาจจะฟังดูแบบอ่ะเกี่ยวอะไรกับการเงินหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือถ้าในกรณีบางคนหยิบยืมเงินของเราไปแล้วเราไม่ได้คืนหนึ่งอย่างก็คือมันอาจจะฟังดูเหมือนโลกสวยเนาะแต่อาจารย์ก็เอาหลัก สัจธรรมหลัก หลายๆอย่างมารวมกันไม่ได้มองโลกสวยอยู่แล้วนะคะเอาความเป็นจริงอยู่แล้วเพราะว่าอย่างอาจารย์จะมองหลายๆอย่าง กว้างๆนะคะมองไกลๆว่าการที่เราให้เขาหยิบยืมตังค์หนึ่งมันเป็นความที่เราให้เขาไปแต่ต้น นะคะเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเราอาจจะได้คืนหรือไม่ได้คืน 50-50 อยู่แล้ว 2 บางทีบางครั้งเราอาจจะเคยติดหนี้สินเขาในอดีตชาติก็ได้อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะมันอาจจะบอกฟังดูงมงายแต่ดวงชะตามันมาลักษณะนี้มันแปลว่าการอโหสิกรรม3ในกรณีบางท่านอาจจะทำผิดกับเราในเรื่องการเงินต่างๆเรื่องผลประโยชน์ขัดสนอะไรต่างๆไม่ว่าคุณจะทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรต่างๆนานา 1,809,000 ที่มันเกี่ยวกับเรื่องการเงินและขัดข้องในเรื่องการเงินหนึ่งอย่างพลังงานขึ้นการอโหสิกรรมคือการให้อภัยการกรวดน้ำการอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรการอโหสิกรรมเหมือนบางประหนึ่งว่าทำให้ทุกอย่างชีวิตมันดีขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องการเงินมันเป็นคำว่าทุกอย่างของชีวิตที่มันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองฉะนั้นช่วงนี้การเงินอาจารย์มองว่าคุณจะฟื้นตัวและดีมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าดวงการเงินของใครที่มันแบบ มันคล่องตัวตั้งแต่แบบทุนเดิมอยู่แล้ว มันจะยิ่งดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีโอกาสที่จะทำเงินได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้น จากความสามารถและความขยันของเรานะคะ ท่องเข้าไว้นะคะ บางทีบางครั้งบางคนบอกว่าความรวยของอาจารย์เข้าใจว่าความรวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมี10บาทดีใจแล้ว บางคน10บาทอุ้ยน้อยจัง อย่างเงี้ยมันคือแล้วแต่คนมอง แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าจงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และพยายามสร้างมันต่อไป แต่ไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไป อยู่บนความพอดีเดินทางสายกลางแล้วคุณจะมีความสุขนะคะ อันนี้ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ เพราะจริงพลังงานขึ้นดี แต่บางท่านอาจจะต้องเสียเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างอยู่บ้าง เสียเงินไปกับบางคนอาจจะมีการ ถ้าในกรณีบางคนอะลงทุนพวก ตลาดต่างๆ ลงทุนในเรื่องแบบทรัพย์สินต่างๆ ลงทุนในเรื่องที่ดินบ้านรถ หรือปล่อยเช่าขายอะไรต่างๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีต้องบอกนี้ว่าคือดีดีมากๆนะคะ แล้วก็ เงินช่วงนี้บางท่านอาจจะใช้ไปกับเรื่องการเล่าเรียนต่างๆ ใช้ไปกับเรื่องสุขภาพนะคะ มันจะมีอยู่บ้าง คือมันจะใช้ไปกับสิ่งที่มันรู้สึกจำเป็นในณช่วงเวลานี้ประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีค่ะ โดยภาพรวมคือเอาเป็นว่าสรุปนะ การเงินดีและดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมประมาณนั้นนะคะ ถัดไป สำหรับเรื่องความรักคนโสด โสดสนิทก่อนนะคะ Three of Cups ขึ้นมา Knight of Pentacles ขึ้นมาแต่ Ten of Swords ขึ้นมานะคะ Five of Pentacles พูดตรงๆจากใจช่วงนี้อยู่โสดแล้วดีกว่านะคะ คือบางคนบอกอาจารย์คะอ้าวเมื่อไหร่หนูจะมีแฟน อันนี้มันแค่เดือนชะตาดวงของดวงเดือนนี้เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นอันนี้มันทำนายกว้างด้วยหนึ่งอย่างคือมันอาจจะมีคนเข้ามานะคะ แต่ถามว่าคนที่เข้ามาต้องระมัดระวังอย่างมาก คือดูคนนานๆนิดนึง อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นคนที่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็อาจจะเข้ามาผ่านไป ถ้าเราต้องการรักแท้มากๆ คือรักที่ยืนยาว หรือเราไม่ต้องแสวงหาแบบความรักที่แบบชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะ ช่วงนี้อาจจะแปลว่ายังไม่ถึงเวลานะคะ แต่ไม่ต้องกลัวไป คนเราบางทีบางครั้งเมื่อถึงเวลามันก็จะเจอคนที่ใช่เอง ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ยิ่งรีบร้อนเจอใครก็ไม่รู้เข้ามานะคะ เนี่ย อย่างเช่นพลังงานขึ้นคำว่าคนโสดช่วงนี้อาจจะแปลว่า1เนี่ยทำมาหากินไปก่อนเถอะนะ ไปโฟกัสเรื่องงานหรือเงินเรื่องเรียนไปก่อน เรื่องอื่นๆในชีวิตก่อน เอาจัดการปัญหาชีวิตของเราก่อนนะคะ แล้วค่อยมี แต่ช่วงนี้มันก็บอกว่ามันมีคนเข้ามา แต่ไพ่ขึ้นคำว่าหลักเมืองมันแปลว่า ถ้าเราต้องการความรักที่เหมือนเป็นหลักเป็นแหล่ง เป็นความรักที่เหมือนเขาเรียกว่ามั่นคง เป็นคู่แท้จริงๆ หรือว่าไม่ต้องแบบไม่อยากเปลี่ยนคู่บ่อยๆแล้วอะค่ะ คือในช่วงระยะเวลานี้คือต้องรอไปก่อน แต่ถ้ามองอีกมุมมองนึงอาจจะแปลว่าช่วงนี้เข้ามา ตอนแรกที่อาจารย์บอกแต่ต้น ถ้าคุณฟังคลิปตั้งแต่ต้นจริงๆ มันจะมีพลังงานคำว่าเรามาระวังเรื่องคำว่ารักซ้อนซ่อนเงื่อน มันแปลว่าคนที่เข้ามาอาจจะแปลว่าเป็นคนที่ไม่ได้จริงใจ อาจจะพูดไม่หมด หรือว่าเขามีคู่อยู่แล้ว แล้วเราไม่ทราบหรือเราทราบอยู่แล้วก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้ก็คือต้องดูคนดีๆ แล้วก็อย่าไปแย่งของใครเข้ามานะคะ ถ้าไม่รู้ไม่ผิด แต่ถ้ารู้ต้องถอยออกทันที แล้วไม่ต้องกลับไปยุ่งกับเขาอีก เพราะว่าคนคนนี้ถ้าเขาเปิดมาด้วยความไม่จริงใจ เขาก็จะไม่จริงใจกับเราไปเรื่อยๆแบบนี้ละค่ะ นะคะฉะนั้นช่วงนี้เราบอกอาจจะมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ก็แปลว่าช่วงนี้อาจจะเนื้อหอมนะคะอาจจะมีคนให้ความสนใจเราอาจจะเจอจากพวกงานอีเวนต์เข้างานเข้าสังคมต่างๆนะคะแต่มันแปลว่าดูคนนานๆฉะนั้นช่วงนี้อาจจะว่าจีบคุยกันได้แต่ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวมันก็มีเหตุต้องออกไปเองถ้าบุญวาสนาของเราไม่เหมาะสมกับเขามันก็จะมีเหตุให้ต่างคนต่างสปลิตออกจากกันคือเขาเรียกว่าถีบโดนถีบออกจากกันน่ะ <laughs> มันไม่มายุ่งกันอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกว่ารักและเคารพตัวเองให้มากๆแล้วก็ดูคนดูดีๆนิดนึงเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนไพ่ขึ้นการสื่อสารยังไม่ชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันแต่ไพ่ก็ขึ้นความยุติธรรมส่วนมากมันแปลว่าถ้าสมมติว่าคุณคุยดีมาโดยตลอดหรือว่าคุณสื่อสาร แบบบ่อยๆคือเรียกว่าคุยกันไม่หายจากกันแล้วก็ มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะอาจารย์มองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อนะคะในกรณีนั้นแต่ถ้าคุณคุยแล้วก็มาหายๆเดี๋ยวคุยบ้างเดี๋ยวไม่คุยบ้างมีคนใดคนหนึ่งติ๊กแตกบ้างเดี๋ยวคุยแล้วก็เดี๋ยวหายไปเลยแล้วก็กลับมาคุยอีกเงี้ยมันอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าถ้ามันเป็นเช่นนั้นมันก็เป็นไปตามนั้นก็คืออาจจะยังไม่ใช่แต่อาจารย์ก็ยังมองว่าถามว่ามันมีคนเข้ามาเรื่อยๆมันก็ยังจะมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าเป็นคนที่นิสัย character อาจจะดูเด็กๆหรือหน้าตาค่อนข้างอ่อนกว่าวัยก็เป็นได้นะคะที่จะเข้ามาในชีวิตช่วงนี้บางท่านอาจจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆก็ขอให้คุณดูคนดีๆแล้วกันค่อยๆดูไม่ค่อยๆพิจารณาค่อยๆคุยแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าจับปลาสองมือมันแปลว่าถ้าเราโสดเขาโสดก็ไม่ผิดเพราะว่าเรามีสิทธิ์เลือกอยู่ถูกไหมคะตอนนี้คือในสถานะแบบโสดแต่คลุมเครืออยู่อาจารย์เลยบอกว่าคุณยังมีช้อยส์อื่นที่จะเข้ามาอยู่หรือคุณอาจจะแบบต้องถอยทับไปคุยกับอีกบุคคลหนึ่งที่มันอยู่ในสต็อกของเรา <laughs> อยู่ในช้อยส์ของเราก็เป็นได้นะคะแต่เอาเป็นว่า ไม่ต้องรีบร้อนเพราะพลังงานขึ้นไพ่พระส่วนมากแล้วคือแบบช้าๆนิดนึงนะคะรีบร้อนไปอาจจะเจอคนที่มันไม่ดีแล้วมันไม่ใช่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันการมีปัญหาการนิสัยเหมือนเด็กหรือว่าดื้อใส่กันอีโก้ใส่กันนะคะแต่ความสัมพันธ์ของคุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้บางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเดิมๆคนเก่าๆกลับมาคุยกับเราอยู่หรือเปล่าและมีความระแวงเกินเกิดขึ้นด้วยนะช่วงเนี้ยต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นพลังงานของคำว่า on on off off เลยเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกช่วงเนี้ยมันต้องระมัดระวังกันมากๆแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาต่างๆนะคะ แต่พลังงานขึ้นคำว่าจริงๆต้องบอกแบบนี้นะบางท่านอาจจะเพิ่งแบบ เรียกว่าทะเลาะกันแล้วก็ห่างเหินออกจากกันห่างกันสักพักแล้วก็กลับมาคุยกันถ้าในกรณีแบบนั้นอาจจะแปลว่าหมดทุกข์หมดโศกมันแปลว่าคุณทั้งสองคนถ้ามันเป็นคู่กันก็จะไปต่อกันได้แล้วมันแปลว่าเหมือนประหนึ่งว่าฟาดเคราะห์ออกไปอะค่ะคือทะเลาะกันแล้วจบอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมแต่ในกรณีถ้าคู่ไหนที่มันไม่ใช่จริงๆดวงชะตาของคุณสีมันไม่เสมอกันเรียกว่าเราไม่เสมอกับเขาเขาไม่เสมอกับเรามีเหตุจะต้องออกจากกันเขาเรียกว่าหมดบุญกันมันก็ต้องไปจากกันนะคะคืออาจารย์จะบอกว่ามันอาจจะพูดแบบอุ๊ยกระเทือนใจทำไมอาจารย์พูดตรงคือตรงหมายความว่าพูดตรงๆโท่งๆเลยว่า ถ้ามันไม่ใช่ก็จะมีเหตุออกไปในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันก็จะไปต่อนะคะ หนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือบางท่านถ้าคบกันในสถานะของเขาว่าเป็นแฟนกันแต่มีความเป็นเพื่อนให้กันมีความเป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าเขาเรียกว่าห่วงใยกันดูแลซึ่งกันและกันในกรณีแบบนี้อาจารย์มองว่าคุณจะรักกันยืดยาวมากถ้าในความสัมพันธ์ของคุณเป็นลักษณะนี้นะแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีอีโก้กันสูงอยู่มันจะไปกันรอดได้ยากอันนี้เป็นคำเตือนถ้าอยากรักกันต่อไปฉะนั้นจับมือให้แน่นพอแล้วก็ลดความอีโก้กันแล้วก็ให้อภัยกันรู้จักการปรับการเปลี่ยนปรับจูนกันด้วยแล้วมันจะไปกันต่อได้นานนะคะสำหรับคนที่แต่งงานช่วงนี้เรามาระวังมากๆการเลิกลากันหย่าร้างมันเกิดจากอะไรเกิดจากการที่ไม่ค่อยพูดจากันหรือว่าหันหลังคุยกันแล้วก็ มันคล้ายๆคนที่มีคู่เลยนะคะคนที่มีแบบมีแฟนมันจะเป็นลักษณะคำว่าคุยด้วยความอีโก้สูงมันจะมีปัญหาตามมาแน่นอน มันจะเป็นการว่าการจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลยนะถ้าในช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณไม่รู้จักการปรับจูนกันอาจารย์ไม่อยากทำนายแบบนี้แล้วก็ไม่อยากเห็นคู่ไหนเลิกกันแล้วเลิกลากันหรือแม้กระทั่ง หย่าร้างกันเด็ดขาดเพราะว่าอาจารย์ยังอยากเห็นความรักที่สวยงามต่อไปของคู่ของคุณอยู่แต่แค่ว่าช่วงนี้มันเป็นคำว่าระมัดระวังถ้ามองอีกมุมมองนึงอาจจะแปลว่าอยู่ห่างไกลกันในกรณีบางท่านอยู่ห่างไกลกันจะยิ่งรักกันและคิดถึงกันแต่ถ้าอยู่ใกล้กันช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการปะทะเรื่องปากเสียงนะคะมากๆมันจะมีการปะทะกันอะไรก็ตามแต่นะคะแล้วก็รวมถึงบางทีบางครั้งไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของกันและกันมันจะเกิดปัญหาตามมาได้แต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันดีไม่มีปัญหาเหล่านี้อาจารย์ดีใจด้วยว่าเราเป็นคนที่อยู่เหนือดวงแล้วก็มีสติในการรักกันนะคะเพราะว่าอันนี้ทำนายกว้างอยู่ดีฉะนั้นอันเนี้ยดูเป็นแนวทางระมัดระวังก็ไม่เสียหลายอะไรแต่ถ้ารักกันดีก็ไม่มีปัญหาดีใจด้วยและยินดีด้วยมากๆแต่ถ้ามีปัญหาตรงเนี้ยเราเองจะต้องปรับปรุงเท่านั้นเองถ้าปรับแล้วก็ไม่มีปัญหากันนะคะยังรักกันต่อไปได้ในกรณีบางท่านอาจจะแปลว่าไม่ได้ทำหน้าที่สามีภรรยานะคะอาจจะแปลว่าค่อนข้างไปโฟกัสเรื่องอื่นอาจจะไปโฟกัสเรื่องบุตรเรื่องลูกซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ก็ต้องมีการแบ่งแยกเวลามานิดหนึ่งให้เป็นการแบบทำหน้าที่สามีภรรยาด้วยกระชับความสัมพันธ์กันนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพนะคะเรามาระวังนะคะในเรื่องคำว่าการแบบการเดินเหินข้อเข่าต่างๆนะคะกระดูกกระเดี่ยวกระดูกเป็นกระดูกฟันก็ได้นะคะหรือว่าออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆ muscle pain ต่างๆนะคะแต่ แล้วก็ระบบน้ำในร่างกายค่ะบางทีน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่าบางทีบางครั้งขับถ่ายผิดปกตินะคะบางทีบางคนอาจจะท้องผูกไปเลยหรือว่าขับถ่ายมากจนเกินไปนะคะหรือท้องเสียท้องร่วงอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องลำไส้เรื่องอาหารการกินสุกๆดิบๆอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการทานน้ำเยอะๆนิดนึงต่อวันนะคะเพราะว่าบางทีบางครั้งมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสภาวะการทานน้ำไม่เพียงพอนะคะสุขภาพมันอาจจะบางทีบางครั้งมัน error ได้อะค่ะประมาณนี้นะหรือว่าพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอหรือว่าเกิดจากอาการเครียดหรือว่าทำงาน overload เกินไปนะคะ นอกนั้นมีอะไรต้องเตือนอีกไหมเรื่องสุขภาพ ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆสุขภาพถ้าในกรณีบางคนแข็งแรงอยู่แล้วรักษาสุขภาพดีอยู่แล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะไม่มีปัญหาใดๆตามมานะถือว่าดีมากเพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นทุนเดิมอ่ะสุขภาพไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะแต่แค่ว่ามันอาจจะแบบ มันเกิดจากกรรมคือพฤติกรรมที่เรากระทำมันขึ้นมานะคะฉะนั้นให้เรามาระวังพฤติกรรมของเราเท่านั้นเองนะ ส่วนบางคนที่ป่วยอยู่ถ้าเป็นโรคที่พอรักษาหายได้อย่างเช่นไข้หวัดธรรมดาทั่วๆไปมันก็จะแปลว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าสุขภาพของคุณจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นหนึ่งว่าฟาดเคราะห์ออกไปหรือบางท่านอาจจะเพิ่งประสบอุบัติเหตุอะไรก็ตามแต่มันจะแปลว่าเป็นการฟาดเคราะห์ออกไปการปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ดีโดนแล้วไม่โดนอีกอะไรประมาณนี้นะคะถือว่าดี แล้วก็เรามาดูเรื่องการทำบุญนะคะเรื่องการทำบุญอาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นนะคะอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามันมี2มุมมองมีมุม dark มีมุมสว่าง นะคะในกรณีที่ในมุม dark อาจารย์ก็เข้าใจว่าแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่อง sensitive มากๆอาจารย์ก็จะบอกเสมอเลยนะคะว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตนนะคะแต่สำหรับตัวอาจารย์นะคะอาจารย์แบบเขาเรียกว่าพ่อแม่อาจารย์เลี้ยงดูแบบอย่างดีมากๆตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันเนี้ยนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่าอาจารย์มีพ่อแม่เดียวแล้วก็มีผู้มีพระคุณมีไม่กี่คนอาจารย์ถือว่าอาจารย์อยากที่จะทำให้ดีที่สุดให้กับพวกเขาดูแลหรือแม้กระทั่งแบบซื้อของอร่อยๆมาให้พวกเขาทำให้พวกเขามีความสุขต่างๆเนี้ยเพราะว่าช่วงเวลาชีวิตของเรามันอยู่กันไม่นานมากหรอกค่ะชีวิตมนุษย์เรามันสั้นมากๆจริงๆนะคะในมุมมองของอาจารย์อาจารย์ก็เลยแบบเนี่ยจะกตัญญูมากที่สุดอันนี้มันเป็นเวของอาจารย์เองนะคะแต่ละคนก็จะมีเวไม่เหมือนกันนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านอาจารย์ขอดูให้นิดนึงว่าควรทำกับอะไรพลังงานขึ้นคำว่า ทำเกี่ยวกับ ถ้าเป็นไปได้ทำบุญลงศพนะคะแล้วก็ทำบุญ เกี่ยวกับเรื่อง คนที่จากไปแล้วนะคะอย่างเช่นก็อย่างที่บอกคือทำบุญลงศพผ้าห่อศพต่างๆแล้วก็ทำบุญอันนี้มันอาจจะมีไม่มากมายนะแต่ถ้าเราเจอเราร่วมบุญได้นะคะล้างป่าช้าต่างๆนะคะมันอาจจะฟังดูน่ากลัวแต่ก็มีคนทำอย่างนี้อยู่เยอะมากจริงๆคือถ้าเราเจอตามเพจอะไรที่ไว้ใจได้ก็ร่วมบุญกับเขาหรือว่าจะไปทำร่วมกับเขาก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะคือช่วงนี้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายหรือว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยน้องหมาน้องแมวมูลนิธิช้างสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นได้หมดเลยอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอยู่ในคำว่าอยู่ระหว่างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอะค่ะทำบุญตรงจุดนั้นแล้วจะดีแล้วก็อาจจะเป็นการบริจาคเลือดได้ถ้าคุณบริจาคเลือดนะคะหรือว่าทำบุญตามโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆก็ดีด้วยเช่นเดียวกันเหมือนเป็นการรักษาความเป็นความตายให้กับผู้อื่นอะไรเงี้ยเป็นการร่วมบริจาคไป1บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงนะคะทำไปเถอะอะไรที่รู้สึกว่าไม่เหนือบากกว่าแรงของเรานะคะหรือถ้าบางคนไม่สะดวกในการทำบุญเราทำหน้าที่ของตัวเราเองคือไม่ทำคนอื่นเดือดร้อนไม่พูดจาว่าร้ายใครคือเรามีความสุจริตในอาชีพของเราแล้วก็รักษาศีลธรรมเท่าที่เราไหวนี่ก็คือเป็นการทำบุญในรูปแบบต่างๆที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็คือบุญเหมือนกันโดยไม่ต้องเสียตังอะไรหรือบางท่านอาจจะเป็นจิตอาสาแล้วแต่เลยมีอีกมากมายไก่กองก็อย่างน้อยการทำบุญอาจารย์มองว่า มันเป็นการลดความตระหนี่ในใจของเราแล้วก็เป็นการที่จะให้ผู้อื่นด้วยอะค่ะด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วความสุขมันจะได้กลับคืนมาอาจารย์มองว่าอาจารย์ยิ่งให้อาจารย์ยิ่งได้ค่ะแต่ต้องโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะเดินทางสายกลางแล้วเราจะมีความสุขเนาะ สำหรับเรื่องอื่นๆมีอะไรต้องเตือนอีกไหมอ๋อการสวดมนต์นั่งสมาธิการสวดมนต์อาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้นะคะแล้วก็บทกรวดน้ำหาได้ใน Google นะคะในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมทำอย่างอื่นให้เกิดสมาธิได้อย่างเช่นฟังเพลงปรับสมาธิการอ่านหนังสือการวาดรูปวาดเขียนออกกำลังกาย หรือว่าถัก knitting ทำงานฝีมือมันมีอีกหลากหลาย way ที่ทำให้เกิดสมาธิได้อาจารย์แค่ อยากให้คำว่าเกิดสมาธิเท่ากับสติเท่านั้นเองแค่นั้นจบเลยนะคะคือจุดประสงค์หลักของอาจารย์อาจารย์ก็มีหน้าที่แค่เตือนสติแล้วก็ทำนายดวงให้กับทุกท่านดูเป็นแนวทางเฉยๆแต่อาจารย์มองเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะนำสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยพลังงานด้านบวกส่งต่อให้กับผู้อื่นนะคะแล้วก็อาจารย์เชื่อว่าพลังงานตรงนั้นเนี่ยมันจะกลับเข้ามาหาตัวเราถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์ค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วขออนุญาตฝากเอาไว้แค่นี้พลังงานคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดีถ้าอะไรที่อาจารย์บอกให้เรามาระวังแค่เรามาระวังเอาไว้เฉยๆเท่านั้นเองนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์บอกค่ะการระมัดระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหลายอะไรทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นก็อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่ดูอาจารย์มีความสุขมีความเจริญแล้วก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ